ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมอยู่ในรายการของ Hard Gamer Channel นะครับผมในกับการรีวิวเซิร์ฟนะครับผมโอเค นี่เรามาอยู่ในเซิร์ฟของ อะไรไม่ลืมชื่อขออภัยนะครับผมแอดมินเซิร์ฟนี้ก็คือ พี่เจ e s Star นะครับผมไม่ใช่ e s นะฮะ e s Star นะฮะแล้วก็ ORM SKR นะครับผม โอเคนะ แล้วผมแล้วก็ไปดูที่ส่วนของ info หรือกดกันเลยกดนี่กดบนเตียงใช่ไหมไม่ใช่ละถุยเล่นเองทำเองด้วย yes สุดยอดพี่ฟ้าปั๊บปั๊บปั๊บ <laughs> โอเคเรามาดูของ กฎเกณฑ์ โอเคกดแอดมินถูกเสมอ อีกแล้ว ยศ OP เงินของตังห้ามขอสุดยอดอันนี้แหละ แล้วก็ห้ามพูดหยาบห้ามข่มฮะ ห้ามข่มขืน what the fuck ห้ามใช้ mod ช่วยเล่นผมไม่เคยใช้เลยจริงๆ ห้ามด่าแอดมินใส่ร้ายป้ายสี แอดมินครับ ขอยืมเอาสีมาป้ายนะฮะไม่ใช่ละ ห้ามดูหมิ่นชาติโอ้ไม่ดูหมิ่น ห้ามบินใน PVP เดี๋ยวจะบินยังไงวะ แอดมิน เชื่อฟังแอดมินและ staff นี่ยืนนิ่งๆใช่ไหมฮะไม่ใช่แล้วอันนั้นคนละ staff มาโหวตเซิร์ฟกันลองทับโหวตสิแล้วก็เข้า กรุณาทำตามกฎโอเค โอเคโหวตเสร็จแล้วเข้ามาในเกมโหวตอีกทีแล้วก็ได้ของ เบราว์เซอร์พิมพ์เว็บที่มีทับโหวตแล้วก็โหวต สิ่งที่ได้จากโหวตตัง 10,000 เพชรทองเหล็กนะครับผมโอเคแล้วก็ไปดูส่วนของ VIP หรือ shop กันเลยนะครับผม เรื่อง VIP 92 VIP บวก152 Super VIP 302 Super VIP บวกโคตรพ่อโคตรแม่502นะครับผมแล้วก็ น่าจะติดต่อซื้อทูในที่ออมสคลิน2485แล้วก็ use line id sx_star report bug เหรอเจอบั๊กให้เรียกเหรอน่าจะฉะนั้น YouTube ยศ YouTube ที่จะได้ก็คือ1,000 subscriber ขึ้นไปนะครับผมโพลิส แล้วแต่แอดจะและ จะแต่แอดจะพิจารณาอ้อโอเค โอเคแล้วไปดูส่วน info ไปแล้วเราไปดูส่วนของ ลิ้นกับพันแหละ พันนี่พันอะไรวะตรงนี้มันคืออะไรตรงนี้มันคือ PVP PVP เฮ้ยไอออกมา มันไม่ให้เข้า มันไม่ให้เข้า เถื่อนเว้ยเซิร์ฟนี้ โอเคแล้วเดี๋ยวแอดมิน นี่ครับคือแอดมินอิสักสตาร์นะครับผมใน channel เขาก็คืออิสักสตาร์แอนอะไรก็ไม่รู้ลืมนะไอ้นั่นนะหัวเขียวและตัวแดงๆเนี่ย นะครับผม น่า แล้วก็ออม SKR อยู่นั่นนะใน PVP สนามรบนะฮะ นะครับผม โอเค ไปดูส่วนของ อะไรวะ shop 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 จับจับ ถุย นะครับผม โอเค นี่ก็คือ คลิกสองครั้ง คุณจะได้ของกินมา มันคือ แมงไปแบบอ๋อแครอทนะครับผมแครอท แครอทชาลอตไม่ใช่ละ อะเด แล้วก็อันนี้อะไรวะ อ๋อขนมปัง แล้วก็อันนี้ก็แอปเปิลนะครับผม อันนี้อะไรวะ มองไม่เห็น torch torch touch touch screen ทุย คนละ torch อันนี้เป็น stone หรือหินนะครับผม มีคนไฟตัว วัด แล้วก็อันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋อคือดินบล็อกหญ้านะครับผม ซึ่งเราจะทำตามกฎของเซิร์ฟนะ คือห้ามทิ้งของใน spawn นะครับ เอาไปเลย ผมให้ ปกว่าอันนี้ก็คืออะไรวะ ธนู 10,000นะครับ ได้หนึ่งแล้วก็ arrow ลูกธนูนะฮะ 1,000 ต่อ 64นะครับผม แล้วก็อะไรวะ bed นี่มัน เตียง สงครามขย่มเตียงทุยอันนี้ก็ diamond 4,000ได้64 stack หนึ่งแหละ 3,000ได้ gold ingot ทอง แล้วก็2,000ได้ iron ingot เหล็ก64ตุ้ย stack หนึ่ง redstone 1,000ได้ stack หนึ่ง แล้วก็ dirt sell อันนี้มา sell แป๊ดอ่านชอบตั้งนาน โอเค264 stack ขายได้200 sell cobblestone sell ป่าวะ อันนี้ ไม่ ค้างเอาไม่ได้ค้างนี่หว่า โอเค แค่นี้แหละนะ แล้วก็ไปดูส่วนตรงนู้นกันเลย ไอ้ชอไอ้ยอกูเตรียมตรงไหนเนี่ย มันอยู่ส่วนไหนของโลก อันนี้ shop diamond อ๋ออันนี้ diamond ราคา5,000ซื้อได้64 stack blah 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 โอเค แล้วก็มาดูส่วนตรงนี้ shop กันเลย เอ้ย เราคุยสปอร์ blah blah นี่นี่นี่โอเคโอเคโอเคแล้วอ่านผิดผมขอโทษขออภัยฮะ ขอโทษขอโทษใหญ่หลวงฮะ ผมผิดไปแล้ว Home เหรอ Home อะไรอะ warp home zone ไปเลย ไปเดโอ้ยแหลกกระตุกอ้ออะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกตกตกกระตุกชักกระตุกเลยตื่นเดือดตื่นตื่นตื่นเดือดเดือดทุยคนละกระตุก แม่ อะไรมีคนอะไรอยาก11จาก50 11เต็ม นี่บ้านหรืออะไรเนี่ยโอเคอย่างโล่งโอ้โหไม่ไหวแล้วแหลกโอ้ยขอกลับ spawn ก่อนแล้วกันนะ เฮ้อมาแล้วมาตัวเธอชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวมันดูคลิปจบเลย โอ้ยส่วนของ home อยู่ไหนวะ home ตรงนู้นนี่หว่าเราไปแล้วเราไปตรงนี้กันดีกว่า นะครับผมโซซีใครวะโซซัสโซซี เวอร์พีพี home zone อันนี้เป็นพื้นที่เรียบนะครับผมซึ่งไม่มีใครมาสร้างเลยซึ่งมันเรียบมากๆเรียบจนผมแบบเทน้ำไปแล้วมันหายไปเลย มุกอะไรของมึงครับผมขอโทษครับพี่ ไอ้แฟนมุกอะไรของมึง ผมอ๋อมีการบอกด้วยว่าไปไหน โอเคไปกันหมดแล้ว เดี๋ยว อะไร อันนี้พีพี ไอ้เจ๊อันนี้ไอหัวชมพูเจ้าคือใคร ไอหัวชมพู ไอ ไปกันแหละนี่คือ PVP นะครับผมเป็น PVP ที่ใหญ่และสามารถใช้คอม ยังทันพูดไม่ทันขาดคำเริ่ม PVP ที่อ่ะ ไม่มันโหดร้ายจังวะเซิร์ฟนี้มา โอเคนะครับผมเดี๋ยว IP ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม description นะครับผมโอเค นะ ใครที่ชอบก็ไลค์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ subscribe แล้วก็แชร์กันบ่อยๆนะครับผมโอเคเราจะได้มีรีเซิร์ฟให้สนุกๆนะครับผม โอเค อะไร ผิดอะไรเนี่ยเดินหนีเนี่ยฮะผมผิดอะไร1-1บอฮะผมผิดอะไรฮะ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  เอาจบคลิปเลยเหรอโอเค โอเคนะครับผมก็สำหรับ part นี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนก็ฝาก channel SKR กับ SKR กับ Isaac Star ด้วยนะครับผมก็สำหรับ part นี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับนี้บ๊ายบายครับผม